สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมกับป้าติ๋มนะครับ พากันไปดูงานนะฮะ ซึ่งป้าติ๋มเขาอยากจะปลูกตะไคร้นะครับ ซึ่งแกเห็นว่ามันเป็นการสร้างรายได้ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะจึงพาแกไปดูเรื่องการฝึกอบรม แล้วก็เรื่องของการปลูกตะไคร้นะครับ คือเป็นอย่างนี้นะครับ สถานที่ที่เราไปฝึกอบรมตรงนี้นะครับ ก็คือเขาจะรับซื้อตะไคร้ในสายพันธุ์ที่เขากำหนดมานะครับ แล้วก็มีการกำหนดมาตรฐานต่างๆ ตามที่เขากำหนดมานะครับ เช่นจะต้องหั่นกี่เซน ความชื้นความแห้งอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเขาจะต้องเป็นคนกำหนดมาทั้งหมดเลยนะครับ เขาถึงจะรับซื้อนะฮะ และวันนี้นะครับ ผมก็เลยพาป้าติ๋มไปดูงานนะครับ เพราะว่าป้าติ๋มให้ความสนใจมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันเลยนะครับ และนี่ก็คือกล่องโฟมนะฮะ กล่องโฟมสลับเพาะพันธุ์ตะไคร้นะครับ ที่เห็นนี่ก็คือโดนจองไว้หมดแล้วนะครับ เพราะว่ามีคนสั่งทำนะครับ โดนจองไว้หมดแล้วนะครับ รอเขามารับนะฮะ รอมันได้ที่แล้วรอรอเขามารับนะครับ
ครับ คือบ่อย่างหรอกครับเป็นที่เบิ่งสถานที่เบิ่งหยังเบิ่งหยัง
ไอ้ว่าเป็นเจ้าของ
ต้องให้เห็นสถานที่เรียบร้อยแล้วจะสั่งของ
มองไหนมันเหมาะบ่เหมาะจังซี่นะครับ
ค่ะ
บาดนี้ก็คือ
ไม่ได้เขาจะติ๊ก
ครับ บาดนี้สมมติว่าได้สถานที่หยังเรียบร้อยคือผมก็สิมาซื้อพันธุ์ไงจังสิมาเฮ็ด
หาของเลย
ข้าวเสียบเจ้าที่ปลูกมันมื้อนี้
มันใหญ่ ใบมันกว้างมันงามมันเขียวเข้ม
ว่า เออมันสูงใช่ไหมใช่ไหมหยังนี่เด้
ใบมันกิโลละสองบาท
ใช่ไหมนั่น
กิโลละสองบาท
สมมติว่าเจ้าออกคุณแล้วผมมีร้านผมแล้ว
ใบจะใบ เขียวเขียว
ถ้าแห้งถ้าแห้ง
ถ้าแห้งประกันราคาอยู่ที่สิบสามบาท หั่นตามสเปคหนึ่งเซน
เจ้าหูตัวว่าน้ำหน้าเจ้าได้ทำเนี่ยเจ้าก็ต้อง
ค่ะ หนึ่งเซนใช้เครื่องหั่น
แน่ พ่อขอบ่เห็นน้ำได้ว่ายามฝนน้ำหลังลงน้ำได้
ใช้ อัตมือก็ได้ใช้เครื่องหั่นอัตมือ
แต่ว่าถามว่าถ้าน้ำมันขังไว้มันซุ่มเนี่ย
สำหรับครอบครัว ก็ไปฉีดไว้หนึ่งเซนแล้วก็
น้ำพอฝนจะมาตกทีเดียวได้เลยได้เลย
หั่น แล้วเอาไปตากแห้ง
เออ อาจารย์คะ
ค่ะ
อันค้าอบรมมื้อนี้น่ะเสียเงินอยู่บ่คะ
ข่าวเราก็ไหนก็ขอคุณละร้อยค่ะ
อ๋อ
ค่ะถ้าถ้าพวกไหนก็บอกเป็นหยัง
ค่าอบรม อ๋อ
ถือว่าถ้าเอามา
ครับ
รับฟังร่วมกัน
ให้ครับเพราะว่ามาถามว่าเอาความรู้ครับ
อ๋อ
ค่ะ
แล้ว
ทำลาวได้ไหม
นี่ห่อเดียวเนี่ยทานทานต้นกี่ต้นเลย
ค่ะแม่นแม่น
แต่ต้องละเอียดนะคะ เราทำมือหนึ่งได้สองสองสองลัง
สองกระถาง
ค่ะเบิดมือแล้วนั่น
ทีนี้ทั้งถังทั้งนั้นมาดิน่ะเพิ่งทำเมื่อวานนี้
บัดนี้สนอออมเฮ็ด
จุกละสิบจุกละสิบอันนี้
เอาเป็นหยังเฮ็ดจุกบัด
มือเดียวได้สี่ห้าจุกสิบเนาะ
ที่ข้านเฮ็ดเนี่ย
พอพอเอา
แมน มันง่ายต่อการเวลาเอาไปปลูกอันนี้
เวลาไปปลูกเขายกไปไปเลยนะเป็นละสิบ
ค่ะ
ยกไปก็ ขอดขึ้นครั้งละสิบเลย
บาดอันแนมเบิ่งเพิ่นเพิ่นสินับหนึ่งสองสาม
นะครับนะครับ
ตอนนั้นคนนับแหกเพื่อ
โอ้ย
มันหลง
ไม่ได้พิธีตอนนั้น
ย่านผมพอย่านมาซื้อเพราะว่ามันสามร้อยนะครับอันนี้
ไม่สอง
ถ้าเป็นทีมให้ธรรมะจะเสียบเสียบเสียบ
เรานับ
โอ้ย
เสียบไปนู่นแล้ว
เรานับแล้วเราหลงเราเลยนับอีกเพราะเราย่านมันบอกครบให้ข้าเจ้า
ตัดก่อน โอ้ยมีแต่สามร้อยปลายนี่
ของข้าอ๋อป่ะนี่
เพิ่มเลยผมนี่เลย
ถ้าถ้าเกิดจะเท่านี้เนี่ยมันมันได้กระถางละจากนอก
นับมาไม่ติดก่อน
สาม
ค่ะ
สามร้อย
ร้อยครับสามร้อยสามร้อยนี่มันหนอมันก็หลายเลยเนาะ
สามร้อย ครับ ยิมก็สิเป็นนับเอานับเอาก้อนนะก็พ่อเป็นลูกนอนลูกกระถางของเรา
ยัง
หนึ่งไร่นี่ได้ใส่ประมาณจักหนอ
ไม่จะไปแล้ว
หนึ่งไร่ก็ดีละสามแปด
สองพันสี่ร้อย
สองพันสี่ร้อยต้น
สองพันสี่ร้อยต้น
นี่
สองพันสี่ร้อย
นี่แล้วอะไรให้ผมเห็นนะพระเจ้าขาแต่พระเจ้ามาเอา
ต้อง คือคือเสียบแล้วนะห่อไว้ก่อนบ่
ตัวนี้มีคนเอาแล้ว
บอบออะไรนะ
อันนี้ก็ราคาเดียวกันหมดจ้ะ
ราคาเดียวกันแต่ว่าทำลูกแบบแตกหน่อเยอะ
อันนี้อัน มันยังบ่ฮอดละสี่มือห้ามือครับให้มันขึ้นซะก่อนนะขึ้นซะก่อนจะเปิดเผยออกแบบนี้ดิ
ได้ได้จะมือมันยังถึง
อันนี้ครับสามมือครับ
สาม
สามเลยมันเลยเหรอ
วันที่ไหนเราเนี่ย
อย่าจะลงลงอันนี้ประมาณสี่มือนี่
อ่าคือประมาณนั้น
สี่มือนี่
สามบอก
เพราะว่าเบิ่งอยู่เมืองไทยที่
เพราะว่าเบิ่งอะไรดิ
อ๋อวันอังคาร
เออ
ก็เบิ่งในไรเบิ่งในไร
ผมลงไปแล้วมาดูมัน
ต้นพันมาวันอังคาร
มาดูกันมาดูกันมา
แล้ววันพุธ ต้นทำ วันนี้วันอาทิตย์ นั่นผลมันเป็นแบบนั้น
อยากอยากได้แบบ สิบสองสิบสามหัวโลกคือเพิ่นนี่นะเออแม่น
อันนี้แหละครับ อันนี้จะได้สิบสอง
คาดเห็นบ่
ท่านนี้แหละครับ
มาที่นี่การปลูกที่เฮ็ดให้ ให้มันถอนง่ายเอาอันนี้ละมักตรงนี้
เดี๋ยวอยากฟังเลือกไหลเดี๋ยวฟังเลือกเคยรับขาย
ถ้าเกิดถ้าเอา
เอาดินถมดินถมไปเรื่อยเนี่ย
แกบ ห้องดินก่อนได้บ่
ค่ะ
แต่เขาอะ
ไม่ต้องลองเอาผสมกับดิน
ผสม
มันจะ
เขาเอาดิน
ดิน
ร่วนค่ะ
อันนี้นะดินดินตัวนี้เดี๋ยวเราเอาเจ้าดินที่เพิ่นเอามาเนี่ยแหละคือ
อันนี้ทำสองวันนี่
อันนี้อันดินในห้างไหนดินตัวนั้นด้วยครับ
ทุกม้วน
ค่ะ
ดินเพาะทั้งหมดนะคะนี่
ดิน ดินเพาะนั่นอยู่นั่นน่ะ
ใช้ดินออร์แกนิกเพาะให้ทั้งหมดเลยดินออร์แกนิกเลย
ใช้ดินออร์แกนิกเลย
อันนี้วันที่ยี่สิบนี่
เนี่ย
ยี่สิบกระดาษที่เปิดได้แล้วนี่เปิดเปิดเมื่อกี้มันแดดผมเลยเปิดนะ
ที่จริงแล้วตัวนี้อ่ะ ตัวนี้อ่ะจะต้องอยู่ในที่มืด
นี่เอาเปิดได้ด้วยกันโทษโทษโทษ
อืม
แต่ว่าเรา บอกเอาไว้ข้างในไม่ใช่เราเอาไว้
ยังยังบ่มืด
เอาเปิดแล้วนี่
ข้างในมันเกะกะ
วันที่ยี่สิบ
เราเลยเอาออกมาเลยก็ไม่เป็นไรเนี่ยเนี่ยมันเริ่มแทงแล้ว
ผมใช้
ก็เริ่ม
นี่ค่ะ
ปักเกลือ
ขึ้น
เนี่ยค่ะมันเริ่มแทงแล้ว
อันนี้คือ
แต่สู้แบบ
แค่แค่
ที่ใต้มันเนี่ยมันเป็น
นี้บ่ได้เนาะค่ะอาจารย์
วันนี้
ดำๆข้างนี้
สู้แบบนั้นไม่ได้แ
อืมแบบนี้มัน
อันนี้นะ
ต่แบบนั้นต้องละเอียดแล้วก็
มันละเอียด
ผมหันผมตาซ้ายผมใส่แล้วจะครบ
ค่อยๆเฮ็ด
แต่ว่าเพิ่นอยู่
หาลองหนึ่งนะ
เรานั่งเฝ้า
โอ้เพิ่นคือพิถีพิถันแท้
อันนี้คือท้ายก่อนแล้วจะ
เรานั่งเฮ็ดพอเฮ็ดโอ้เจ้าคือตั้งใจ
จะ หัวอาหาร
มา
แท้
มาตอนละนับหนึ่งสองสามโอ้ย
นับแล้วนับอีก แล้วหลง
ราคาเดียวกันมันบ่ได้
เขาไข่นับนับมานี่ห้า
ไร่นึงสิบแปดกระถางนี่แปดอัน
มานี่หกห้าหกสามสิบมันก็สามร้อยเลยใช่ไหม
ไร่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดกูเด้
มันง่าย
ค่ะ อันนั้นมันจะง่ายตอนปลูก
ง่ายตอนตอนตอนปลูกเนี่ยเอาขึ้นมา
ค่ะ
นั่งไปแล้วนี่เอ๊ะนี่
หนึ่งอันแล้วก็ ฉีกต้นออกแล้วก็ลงเลย
มันยังบอกว่าแปดอยู่
ค่ะ
เหมือนดำนาเลย
อยู่โดนไฟครับอันนี้
ตัว
แม่
บ้าน
เอาไปเอาไป
นั้นจะเอาฟักเสือ
อีกลง
เบิดเบิดนั้นได้บ่จ้ะ
เพราะว่าหน่อมันค่อยเลยบอ
แบบนั้นแหละ
เบิดนั้นเอาไป
กว่าตัวนั้นอ่ะ
แบบนั้น
พอเอง
ต้องให้มันตั้ง
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดเอาแล้ว
พอเอง
ตั้งใหญ่ๆหน่อยค่อยให้เอาไปมันจะได้ง่ายในเรื่องของการลงปลูก
อ่าไปพอเองแล้วก็ไปพอเอง เข้าต้องหาร่างโฟม
ค่ะ
นี่อยู่บ่ลังคม
ทีนี้ดินปลูก
ตลาด
หัวเชื้อ
อย่าง
ตรงนี้
ดินปลูก
เดียว
ขายนะตลาดตลาดที่ลังคมราคาแพง
เราไม่ต้องใช้ใช้ในนี้เลย เพราะว่าสองกระสอบนะได้หนึ่งใช่ใส่ไม่ใช่สองกระสอบอ่ะ
คันไม่มีก็ต้องตัดคือผมเอานะ ต้องตัดนะ
อันนี้คือดินเราเองเหรอ
ถ้า
ดินเราเองดินเพาะ
เหรอ
ดินเพาะออร์แกนิกที่เราทำอ่ะดินเรา
ได้อยู่
ไอ้แปลงที่เราจะปลูก
เอง
ค่ะ
ผักกาดผักชีนี่นะครับแปลงแล้วแต่ว่า
เออได้ได้แต่ว่า
นะ
นั่นแหละตลาดตลาด
เราก็ต้องไปลงทุนปลูก
ต้องอันนี้มันทำยากนะแม่ที่บาท โอ้มันโค้งที่บาท
ตอนนี้ไปซื้อที่ร้านขาย
ดินทรายเอาจากคำนี้ ดินเขานี่เครื่องนี้ แล้วเขาจะตัด ตัดอันนี้ก็ช้ำช้ำใส่เลยเลยไป
อ๋อครับ
เอ่อหดน้ำให้มันเปียกในแล้วก็ อันนี้ประมาณขวดลิตรสองเทื่อ
ครับ
สองสองขวดลิตรขวดขวดลิตรไม่ใช่ขวดลิตรไหมขวดน้ำเขานะมันจะเป็นสองจุดห้าหรือหนึ่งจุดสองห้าลิตร
ครับ สองจุดห้าครับ
เออหนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดห้า
ครับ
เออหนึ่งจุดห้าก็ ประมาณสองขวด
อืม
หรือหรือขวดครึ่งก็ได้ แล้วก็คุมไว้แบบนี้ แล้วก็คุมแบบนี้
แล้วดิน อ๋อดินก็ ดินก็ใส่ดินธรรมดาหรือดินผสมเนี่ยฮะ
ดินดินนี่ดินที่เป็นนี้แล้ว ดินที่เป็นดินเพาะเพาะกล้า ถ้าเป็นดินเพาะกล้า ดินเพาะกล้า
ครับ
หลุมหนึ่งก็
อืม
คิดเจ้าเฮ็ดอันนี้แล้วไปจัง จังเอาลง
เจอแล้วของดีอยู่นี่
ค่ะ สบายตามสบาย
ใส่เกียร์เกียร์เกียร์เรียบร้อยอันต่อมาเอาทรายพกลงไป เอาทรายทรายพกลงทรายพกลงกับประมาณสามที่ละมันจะเป็นสามแบบคนก็จะประมาณนี้สูง คือเช็ดเช็ดแล้วประมาณตรงนี้ แล้วเจ้าก็ทำทำกับทำลงให้อยู่ในทรายเพราะว่าเวลาหากมันออกเนี่ยมันจะมันจะมันจะออกง่ายในทรายพอมันยาออกยาออกปั๊บไปเจอ อาหารมัน มันถึงงามของมันเลยนี่ผมสังเกตแล้วอันนี้ มันแห้งไว้นี่นะผมว่าจะมาเปิดถึงว่ามันไม่เปิดแล้วเท่าไหร่
อ่า โอ้
ใหญ่ทันที่มันเลย
ใหญ่กว่าเลย
ใหญ่กว่าเอาทรายลงพื้น
แล้วเขาเสมอ
อันนี้หมายความว่าหัวอาหารอาหารมันเนี่ยอยู่พื้นทรายครบเป็นพื้น
ค่ะ
ทำกับทำมันนี่ก็ตัดเรียบร้อยตัดเรียบร้อยแล้วเจ้าก็เอานี่ไปทำในเงินซุปเปอร์ไมโครมิก ผสมผสมน้ำไปได้อ่ะจะไปเทลงเลยในขวดในขวดนะ
ทำก่อน
บอกต้นกล้ามันเวลาเจ้าตัดนะต้นมันมีนะเวลาตัดกับนี้เขานี่เนี่ยก็ใส่ทุกคนลงไปหัน
ใส่ตัวนั้นไปก่อน
พอตั้งก็ได้ป้าเทลงหันเลย
เฮ็ดแบบ
สามสิบนาทีก็สามสิบนาทีเจ้าไปเตรียมอันนี้ก่อน
อาจารย์เพิ่นนี่แหละ
นี่เรียบร้อย
ค่ะ อ่า
แล้วก็ตัดอันนี้ให้เรียบร้อย ตัดอันนี้เรียบร้อยก็เอาลงในแช่น้ำซูเปอร์ไมโครมิก แต่คือเอาขึ้นมาเลยก็ได้และสุดท้ายเขาก็หดอีก
อืม
สุดท้ายเขาก็หดอีก
อันอันอันนี้ค่ะแม่นั่นขายให้เขาเจ้าเอาไปนี่ขายกระถางเขาได้นี่
โว้ยกันก็สามร้อยอะครับ กระทางสามร้อยยกไปรถลังเลย
เออกระถางละสามร้อยยกไปเลยเนาะ
แต่ว่าบอกขายได้ล่ะ เพราะว่าเขาเจ้าจองหมดแล้ว
ค่ะ
ต้องเห็นเขาเจ้าไล่แล้วเป็นไล่เนี่ยแปดกระแปดอันนี้ ไล่หนึ่งแปดอัน
แต่ไอ้ แต่ละอันนี่
สามร้อย
สามร้อยต้น
สามร้อยกว่าคนละผมแพงให้อยู่ สามร้อยที่แรกแย่นมันเกิดมันก็เกิดเบิร์ดไปเลยเอาไปใส่
อ๋อมันจะตกต้นหน่อละบาท
นอนระบาดครับ
โอเค
คือนอนระบาดเจ้าเวลามันสี่ร้อยไปได้ไหม
แล้วที่ไปเฮ็ดขายคืออาจารย์เนาะ
เอาขายก็ได้ถ้าไปเฮ็ดขายปั๊บเจ้าเก่าอันนี้ใส่ สามต้นสามต้นนี้ ขายจะบาทอะยี่สิบบ่สามต้นยี่สิบเฮ็ดแต่ถุง ถุงเพาะนะ
คุณพ่อ
ถุงเพาะสีดำใหญ่ๆในจักคนเพาะแล้วประมาณทำไม
ค่ะกำลังซื้อมา
เออ
ที่เขาเจ้าใส่ปุ๋ยแล้วนะ
เอา เอาใบไม่ตายแห้งลงพื้นจักน้อย
อืม
ก็อยากจะมากอะ ใส่ปุ๋ยปุ๋ยใส่ แล้วก็พกทราย ทรายกันเฉพาะบ่งที่ปลูกนี่เด้
เอาใบไม้ลงไปแล้วก็มาปุ๋ยใส่
แล้วก็แล้วก็มาแล้วก็มา
มีขี้งัวเนี่ยบ่ค่ะ
กินงวดกับอย่างผสมกันกับแกบ
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ
แค่นั้นครับ
ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยถ้ามีที่รองรับที่จะซื้อที่แน่นอนนะครับ มันก็ไม่มีความเสี่ยงนะครับ ที่ว่าเราปลูกออกมาแล้วจะไม่มีที่ขายในท้องตลาดนะครับ แต่สำหรับตะไคร้หรือว่าสมุนไพรอื่นๆสำหรับเจ้านี้นะครับเขารับซื้อนะครับ แต่ก็ต้องยกเว้นเป็นไปตามมาตรฐานที่เขากำหนดมานั่นเองนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าติ๋มด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เป็นฐาน